อันนี้กล้องห้ามเข้านะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน รอดูเบรกหน้าว่าจะสวยเซ็กซี่แค่ไหนค่ะ
โอเคสวยครับ โอเคสวยครับ
เอาฝั่งนี้เป็น background บ้างนะ ระวังนะ
ก็กลัวตกอยู่นะ
แดดเกือบจะเที่ยงแล้วเนี่ย เบ้าตามจะดำ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่หนูมาสายใช่ไหมคะ
ก็เกี่ยวนิดหน่อย
ยังไงบ้างคะอาจารย์ หนูพอจะไปแบบนางแบบกับเขาได้ไหมเอ่ย
ก็พอได้อยู่แต่ผมว่าคุณเหมาะที่จะเป็นนายแบบมากกว่า
อ้าว
เพราะว่าโอ้โหแบบโพสเร็วมากเลย เร็วจนผมแทบจะถ่ายไม่ทันเลย
นึกว่าต้องแบบเร็ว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 เยอะๆอะไรพวกเนี้ย แล้วการโพสท่า
คือโพสท่าเนี่ยเก่งแล้วแหละแต่ว่าเร็วไปเพราะว่าจริงๆเนี่ยจังหวะของการถ่ายภาพเนี่ยช่างภาพที่จะขึ้นมาก็ต้องโฟกัสนิดหนึ่งนะเสร็จแล้วก็ compose จัดองค์ประกอบแล้วก็กดชัตเตอร์ทีถ้าอยู่ใกล้เนี่ยเราก็ต้องฟังเสียงชัตเตอร์ถ้าเขากำลัง
อ๋อ
compose อยู่เนี่ยเราต้องนิ่งก่อนท่านั้นปั๊บแล้วนิ่งพอเขากดชัตเตอร์ปั๊บโอเคเราก็เริ่มท่าใหม่ได้
อุ๊ยอาจารย์คะแล้วถ้าสมมติเราถ่ายภาพอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ตอนเย็นเนี้ยไปถึงตอนคืนเนี้ยมันจะภาพมันจะสวยอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อมันก็สวยได้แต่เพียงแต่ว่าเราต้องใช้แฟลชช่วยนะครับแล้วก็เรื่องระบบของวัดแสงซึ่งผมจะสอนให้ ช่วงที่เย็นแล้วก็กลางคืน โอเคครับ สวยครับ อีกทีนะ
สวยมากๆค่ะอาจารย์หน้าหนูก็ไม่มืดด้วยอ่ะโอ้ยชอบ
นะผมมาถ่ายต่อ
ได้ค่ะ
หันไปทางโน้นดีแล้วครับ
โอ้โหอาจารย์หลังจากที่ดูรูปมัน
ครับ
สวยมาก
ถูกต้อง
แต่อาจารย์ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะอาจารย์ยังไม่ได้บอกเทคนิคหนูเลย
เมื่อคืนมันดึกไง
โอ
เรา twilight เนี่ยเป็นช่วงที่แค่เรียกว่า
้ สั้นมาก
ประมาณ 10 นาทีนะครับท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีหลังจากนั้นพระอาทิตย์ก็ตกดินนะเสร็จแล้วมันก็จะมืดละพอมืดปั๊บเวลาถ่ายมันจะมีน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบถ่าย
อืม โอ้โห โอ้โห
นะแล้วอุปกรณ์ที่เอาไปก็เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเซตเรื่องอะไรทุกหลายอย่างเมื่อคืนเนี่ยเราใช้กล้องตัว Canon EOS 600D เสร็จแล้วเนี่ยผมใช้เลนส์อยู่2ตัวนะครับเลนส์ตัวแรกก็คือเลนส์50 มม f 1.8 ซึ่งก็เหมาะกับการถ่ายภาพบุคคลอยู่แล้วนอกจากนี้เนี่ยผมก็จะมีเลนส์อีกตัวหนึ่งที่ใช้อยู่เลนส์ wide angle นี่คือเลนส์มุมกว้างนะเลนส์ตัวนี้คือเลนส์
ว้าว
Sigma 12-24 ซึ่งเป็นเลนส์ตัวใหม่นะครับมีมุมกว้างมากๆ 12 มม ถึง 24 มม ทีนี้ พอเรามีเลนส์อยู่2ตัวแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราจะใช้แฟลชเพราะเนื่องจากว่าพอเราถ่ายภาพช่วง
แบบ
twilight เนี่ยถ้าเราจะเอาพระอาทิตย์หรือว่าเอาท้องฟ้าที่มีสีสันสวยงามไว้เนี่ยเราต้องปรับให้สีเข้มพอสีเข้มปั๊บเวลาเราถ่ายคนหน้าก็จะมืด
อืม
เพราะนั้นเราต้องใช้แฟลชช่วยในการทำให้เปิดหน้าให้สว่างขึ้น ทีนี้แฟลชที่ผมเตรียมมาก็เป็นแฟลชของ Canon 580 EX2
อืม
นะครับมีระบบ wireless
โชว์เลยค่ะโชว์เลยนะ ตัวน
EX2
ี้
แล้วก็มีระบบตัว soft เลยคือเราจะใช้ให้มัน soft ก็คือเปิดตัวนี้ออกมา
อื
ก็จะทำให้กระจายแสงทำให้นุ่มแสงนุ่มนวลขึ้นนะครับนี่การใช้แฟลชแนวเฉียงเราก็จำเป็นที่จะต้องมีผู้ช่วยคือมีขาตั้งกล้องนะ
ม ใช่ อืม น่า อ๋ออืม
เห็นตัวเล็กเนี่ยแต่เวลายืดออกมาก็จะค่อนข้างจะสูงนะเนี่ย
ตัวมันยาวค่ะตัวมันยาว <laughs> ซ่อนรูปนั่นเองค่ะ
หักกลับออกมานี่หักกลับออกมาเห็นไหม นี่หักกลับออกมาได้นะทีนี้
อืม
วิธีการตั้งของแฟลชนะเรามาดูก่อนตัวแฟลชตัวนี้นะเรากดปุ่ม on นะกดโหมดนะครับปกติเราจะใช้โหมด ETTL อยู่แล้วนะครับโหมด ETTL ทีนี้
อ๋อ
เราจะตั้งให้แฟลชตัวนี้เนี่ยทำงานตามคำสั่งของกล้องตัวนี้
อ๋อ
ปุ่มซูมเนี่ยกดแช่ไว้มันก็จะมีคำว่า off เนี่ยเราก็หมุนหมุน
อ๋อ
หมุนไปคำว่า slave นะมันมี master กับ slave หมุนไปที่
ไปเป็นทาสซะอ่า
คำว่า slave นะแล้วก็ channel 1นะเสร็จแล้วเราก็ล็อกไว้ทีนี้เรามาที่ตัว
อืม
body บ้างนะตัว body เนี่ย
อืม
เราจะใช้วิธีการตั้งแบบ manual
อืม
นะครับเพื่อคุมทั้งรูรับแสงกับ shutter speed ด้วยตัวเอง ที่พอตั้งเป็น manual ปั๊บเนี่ยผมจะตั้ง shutter speed ไว้ที่1/200 วินาทีนะครับ
อืม
ส่วน F เนี่ยนะครับถ้าผมถ่ายระยะที่ค่อนข้างใกล้ตัวพร
ค่ะ
ผมก็จะเปิดประมาณ F18 นะครับ
อืม
แต่ถ้าผมถอยห่างออกมาผมก็จะเปิด F16 นะครับเพราะฉะนั้น F18 กับ
อ๋อ
16 เสร็จแล้วทีนี้วิธีการเซตแฟลชนะครับเราจะกดไปที่เมนูนะครับ
เนี่ย
พอกดเมนูปั๊บเราเลื่อนมาที่คำว่า Flash Control เห็นไหม Flash Control นะข้างล่างนะครับกดเซตเข้าไปเราเลื่อนลงมาที่คำว่า
ไปที่แพดคอนโทรล น่า
Built-in Flash Function Setting นะครับกดเซตลงไป
อืม
เสร็จแล้วตรง Built-in Flash เนี่ยนะครับกด โอเคเข้าไปแล้วเราก็เลื่อนปกติมันจะเป็น normal firing ใช่ไหม
อ่าค่ะแล้วไฟลิ่ง
เราเลื่อนมาที่ custom wireless คือเราจะควบคุมให้มีการส่งสัญญาณไปเพื่อควบคุมให้แฟลชข้างนอกเนี่ยทำงานแทนนะครับ
อ๋อเข้ามาเลย อ๋อ อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วกดเซตนะ
น่า
แล้วเราเลื่อนมาที่คำว่า wireless function นะครับกดเซตปั๊บผมจะเลื่อนมาที่สัญลักษณ์บวกก็คือผมจะใช้แฟลชบนหัวกับแฟลชข้างนอกที่เป็นตัวใหญ่นะครับในการควบคุม
ใช่ อ๋อไปข้างนอกอืม
กดเซตลงไป
บาย
เสร็จแล้วเลื่อนมาที่ exposure compensation นะครับก็คือแฟลชตัวบนเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
แฟลชตัวบนเนี่ยเราจะลดแสงแฟลชตัวบนลงมาหน่อยหนึ่งผมเลื่อนมาที่ลบประมาณ-1 นะครับเสร็จแล้วกดเสร็จแล้วเลื่อนลงมานี่ที่
อืม
exposure compensation สำหรับแฟลชตัวใหญ่นะแฟลชตัวนอกแฟลชตัวนอกนี่ปวดเซตปั๊บผมจะบวก1ผมจะ test โดยการผมกดลองกดแฟลชดูแฟลชตัวนี้ก็จะต้องแวบตามนะครับสังเกตดูนะครับ
กระพริบกระพริบ อืม ใช่ อ่า
ถ้าแวบตามก็ถือว่าใช้ได้
น่า
ฮะแฟลชแวบตามงั้นเราไปชมภาพนะครับว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมีความสวยงามขนาดไหน
ค่ะเชิญชมเลยค่ะ